พี่แก้วอึดอัดเรื่องโดนจิ้นไหมเหรอคะจริงๆอ่ะเรื่องโดนจิ้นมันพูดตามตรงว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันที่แบบว่าเวลาเห็น เรื่องราวเหล่านี้มันทำให้แบบคนทะเลาะกันอะไรเงี้ย
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
ร้อง Only Today ให้ฟังหน่อยค่ะโอ้มีคอร์ดปะมีคอร์ดปะจึงรู้และเข้าใจ ยังไงก็ต้องมาที่ชายทะเลช่วงเดือนธันวา รถบัสที่ว่างเปล่า เทียบตรงชานชาลาOnly Today มีคอร์ดปะคะกลัวเล่นคอร์ดผิดแล้วเสื่อมเสียชื่อเสียงวง <laughs> จะอยู่กับฉันคงดีตรงนี้ด้วยกันให้รักของเราไม่สลายทุกคนจำได้เปล่าว่าแก้วเคยเรียนร้องเพลงแล้ว <laughs> แก้วเคยเรียนร้องเพลงแล้วมีปัญหากับ คลาสที่แก้วเรียนอ่ะมันทุกคนมีปัญหากับคำว่าสลายจำได้ปะที่ครูเขียนคำว่าสลาย ใน IG Story อ่ะจำได้ปะ จำได้เปล่าจำได้เปล่า ทุกคนจำได้เปล่าสลายอ่ะสลายที่ครูเขียนใน IG Story แล้วก็แท็กกันที่จริงมันคือเพลงนี้นะคะเป็นเพลง Only Today มันเพราะว่าทุกคนร้องอย่างนี้ใช่อยู่กับใช่คีย์นี้ป่ะ อ่ะเธออยู่กับฉันคงดี ตรงนี้ด้วยกันให้เป็นไม่ใช่เท่านี้ไม่เปลี่ยนได้ไหมให้รักของเราไม่ สลายทุกคนตอนแรกทุกคนร้องอย่างนี้ให้รักของเราไม่สลาย <laughs> น้องเหมือนเดิมไม่ได้ให้รักของเราไม่ สลาย ไม่สลายทุกคนร้องอย่างนี้ให้รักของเราไม่ สลายไม่ส ไม่สลายจางไปอันเนี้ยผิดต้องไม่สลายต้องสาต่ำมันคือแบบว่ามันผิดธรรมชาติความคิดของเรานะมันก็เลยทุกคนก็เลยร้องไม่ได้สักทีนะไม่เปลี่ยนได้ไหมให้รักของเราไม่สลายจางไปสักครั้งคนดีวันนี้วันเดียวช่วยทำให้รักที่เคยพลาดพลั้งกลับฟื้น ขึ้นมา จนกว่าตะวันจะลับลาจากขอบฟ้า พี่แก้วอึดอัดเรื่องโดนจิ้นไหมเหรอคะจริงๆอ่ะเรื่องโดนจิ้นมันพูดตามตรงว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะหมายถึงว่า ไม่ได้จะพูดให้ใครที่แบบมีความคิดมีความจิ้นเสียใจนะคะแต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงๆเลยนะคะก็คือ เราไม่ได้ เราไม่ได้ เป็นคนขอ พูดแรงไปป่ะคะถ้าพูดแรงไปขอโทษนะคะ แต่ว่าพูดกันตามตรงก็คือเราไม่ได้เป็นคนขอให้ใครมาชื่นชอบในคู่ของเราหรือว่า มาเห็นเราแล้วชอบมาจิ้นอะไรเราไม่ได้เป็นคนขอให้มาชอบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแบบเรื่องการจิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่อง ความคิดเห็นส่วนบุคคลของทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรในการที่คนจะมองแล้วก็แบบไอ้ที่คนจะมาคาดหวังอะไรเพราะก็ไม่ได้มีอะไรให้หวังอยู่แล้ว <laughs> พูดยังไงเดียวก็เราก็แค่เป็นธรรมชาติของเราไปมันไม่ได้แบบว่ามีสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังหรือไม่ผิดหวังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้อึดอัดอะไรค่ะปกติดีแต่ว่า ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันที่แบบว่าเวลาเห็น เรื่องราวเหล่านี้มันทำให้แบบคนทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็คิดว่าบางทีก็ เกินไปนิดนึงค่ะหมายถึง คิดเกินไปนิดนึงมันไม่ได้เกี่ยวกับแก้วนะคะแต่แบบว่าตัวเขาอะค่ะรู้สึกบางทีเขาก็เดือดร้อนแทนเราเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเอ๊ะก็คิดกันเอง <laughs> ก็ไม่บางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจอย่างนั้นนะไม่ได้อึดอัดอะไรกับเรื่องชิปเพราะว่าก็ทำตามปกติที่เราทำเนี่ยค่ะแบบใครจะมองแล้วชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ แล้วแต่วิจารณญาณค่ะแบบไม่ได้รู้สึกว่าเกี่ยวข้องอะไร Only Today อยากอยู่แบบแบนหรืออะแคป ทุกคนเชื่อป่าวว่าจริงๆตอนแรกรู้ว่าแบบมันจะมีเพลงร้องที่มันมีเวอร์ชัน band แต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแล้วก็เรายังไม่รู้วิธีการแบบไม่รู้ว่ามีเพลงร้องกี่เพลงแล้วก็ไม่รู้วิธีจัดการกับตอนนั้นคือเป็นวันประกาศซิมเราก็ได้ยินแว่วๆว่ามันจะมีซิมเพลงหลักก็รู้แหละว่าก็คือรู้เพลงแล้วใช่ไหมตอนนั้น ก็รู้ว่าจะมีประกาศเพลงหลักแล้วออนก็พูดขึ้นมาว่าพี่มันมีเพลงเวอร์ชัน band ไว้พี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็คิดในใจมีแน่มีเราแน่คือว่าคิดว่าเราต้องได้เล่นแน่ไม่ว่าเพลงอะไรอะไรเงี้ยแต่อ๋อมันเป็นการจัดเซมบัสึ ในรูปแบบนั้นที่แบบว่า ให้น้องๆที่ไม่ใช่เซมหลักอะไรเงี้ยก็เลย ก็แต่คิดว่าก็อยากอยู่ band อยู่ดีเพราะคิดว่าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่สายยืนร้องสวยๆขนาดนั้นแฟนพี่ไปไหนอะคะคนไหนคะคนที่บอกว่าผมแฟนแก้วครับอะคราวที่แล้ว ผมแฟนแก้วครับเสี่ยโมทำไมทุกคนเรียกโมว่าเสี่ยเอ้ยหลายๆคนอะอะไรคือเสี่ยโมมาจากไหนโมบายบอกชอบให้เรียกอ๋อเหรอคะเพื่อแบบเพิ่มความรวยอย่างเงี้ยเปครูแก้วหมายถึงโมบายเหรอใครเปใครนะอ๋อเสี่ยโมอยากให้เรียก ดีอะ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 อาอีอาอีอา ดีอะดีอะดีอะอาอีอาอีอา อาอีอา ไว้ตายแล้วไม่เอาไม่ร้ายอยากเมาอยากมอยได้ไหมอยากคุยอยากแอลสักนิดได้ไหม คนนี้ยิ่งมองยิ่งดี มันนานแบบนี้เธอลายอยากมองอยากดูอยากทักแต่กลัวไม่รักต้องทำยังไง เธอมีเสน่ห์เหลือเกินใจบางเมื่ออยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่คนนั้นดูไม่พูดไม่จาแต่มองดูไปสักพักโอ้ยมีสไตล์ฉันขอแซ่บๆอย่างเดียว อ่ะแค่นี้พอ อีกอย่างหนึ่งนะต้องไม่หลายใจ เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว Oh baby อย่าทำน่ารักฉันแทบใจละลาย เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากเอา Oh baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไงดีอะดีอะดีอะอะดีอะดีอะดีอะอะดีอะดีอะดีอะอะ อะดีอะดีอะดีอะอะอีอะอะอีอะอะ อะอีอะอะ เอาท่อนต่อไปอยู่ไหน ไว้ตายแล้วตายแล้วหวั่นไหว เจอใครผ่านมาผ่านไปก็ตกหลุมรักเขาเลยง่ายได้สเปคนั้นไม่ค่อยมีงานดีแบบนี้ว่าไป เจอคนนั้นดีแต่พอวันนี้ก็ชอบคนใหม่ ว่านะไอ มีน้ำใจไม่ต้องหลอกฉันจะไม่ขอมากมายแค่อยู่ใกล้ๆแล้วได้ไออุ่นหูอูอู หูอู หูอูเซคนนั้นก็ดูดีคนนี้ก็ดูดีดูน่ารัก ขอแค่ได้มองมอยกันก็แค่มโนให้ใจมันพองโตก็เท่านั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝัน ได้ไหม Let's stop แค่นี้นะอยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอนฉันขอแค่ได้มันนอก แป๊บนึงขำ ฉันขอแค่ได้มันนอกกับเธอน่ะโดนโดนทุกๆคนบอกว่าเธอน่ะร้ายยิ่งกว่าใครเธอรู้บ้างไหมแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอนเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว แอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว Oh baby อย่าทำน่ารักฉันแทบใจละลาย เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากเอา Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง เป็นโสดมาก็ตั้ ตั้งนานแล้วแอบมองเธอเป็นสุขแล้ว Oh baby อย่าทำน่ารักฉันแทบใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากเอา Oh baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง D A D A D A A D A D A D A A D A D A D A I I A D A D A D A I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  เฮ้ยไม่ไหวอะมันเหนื่อยเกินอะ เอา16คนมาร้องในคนเดียวมันไม่ได้นะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย
I am 48 Application
ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝัน Red stop แค่ได้เห็นหน้าที่อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอน I D I I E I E I.